ฉากนี้เพื่อไม่ให้ล่าช้าและเสียเวลา เวลาที่ท่านรอคอยครับพระเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ พบกับพระเอก สกุลหุ่นดารา พระเอกรุ่งฟ้าบารมีขอเสียงปรบมือเสียงกำลังใจให้กับพระเอกแด๊ดดี้รุ่งฟ้า บารมีครับ ติดตามไปด้วยน้องเฟิร์สเพชรนาที
ขออีกครั้งจ้ะแม่จ๋าวันนี้เพิ่งมาวัดนี้เป็นครั้งแรกขอเสียงกรี๊ดดังๆเสียง
มา รองรำเล่น ช่วยเป็นแรงใจ ใกล้หรือไกล ไม่ห่างกัน มิตรรักท่านคอยผลักดัน มาลัยรางวัลที่ท่านให้ มา จดจำทุกกำลังใจ ที่ได้ จากท่านผู้ชม ทุกคืนให้รื่นพิรมช่วยนิยมชม บ้านบารม
ขอเสียงดังๆอีกสักครั้งเถอะครับ
ี
ติดตามไปด้วยดาวตลกสีดาบารมีครับ
รุ่งฟ้า อยากให้มาชมบ้านบารมี ชื่อดี เล่นดีสม ราคา โทรตาม รีบให้ผม ไปทำสัญญา จัดหา รับรองว่า น่า ชม
เรามีลูกก๊อปปี้ของรุ่งฟ้าด้วยนะฮะ แจ๋วลูกแจ๋ว ย่อเข้าลูกย่อเข้าไอ้หนู ย่อ
ท่านผู้ดูครับท่านผู้ดูน้ำใจพระครูดังผู้คง
มึงค้อนกูทำไมเนี่ย
นั่งลงให้สุขอารมณ์ ช่วยนิยมชมบ้านบารมี ให้ท ท่านรวยขอให้ท่านรวยถูกหวยร่ำรวยเป็นเศรษฐ
ขอให้รวียให้รวย
ขอเสียง ปรบมือสักที
งานมันต้องอย่างนั้น อย่าเศร้าอย่าเพิ่งเมา ดังอีก เอาอีก
โอ้โห ที่ไหน ที่ไหนจะเป็นยังไงไม่รู้ที่ไหนจะเป็นยังไงไม่รู้แต่บอกไว้ก่อน ยุทธยารุ่งฟ้าเอาอยู่ครับ ขอเสียงปรบมือสักที รุ่งฟ้าคนนี้ก็จะไม่มีวันลืม
เสียงพลังใจให้กับพระเอกรุ่งฟ้าบารมี
มานั่งลงมานั่ง
ขอน้อมมโน สัมโมทนีแด่ท่านผู้มี อารมณ์ศิลป์ เอ่ยว่าทั้ง มาถึงที่ จากศิลปิน คนซื่อ พระเอกรุ่งฟ้า บารมี ยังไม่ ค่อยมีทักษะ แม้จะไม่ อุปการะ สงสารศิลปะบังหรือ หากความเมตตา ท่านยังไม่ตัด ฝากใจ ไว้ที่วัดสะตือ
สวัสดีครับพี่น้องชาววัดสตอ
สตือสตือ
ฮะ
สตือไม่ใช่สตอ
สตอภาคใต้ไอ้หนู
เก็บได้ครับเก็บได้เลยครับ
ไอ้ไอ้ มึงไปเอาตังค์ก่อนทำไมมึงไม่เอาไม้ไปด้วยวะ
ขอบคุณครับ
ไอ้หนู
เป็นอะไรครับทนความหล่อไม่ไหวเหรอ
เอ็งมาร้องลูกเดี๋ยวลุงจะได้เห่า เฮ้ย คนไม่ใช่แมว เอามามาร้องเร็วราชนิเกน
ขอบคุณมากๆนะ
ว่าจบแล้ว
อ้าว อะไรอ่ะ
ร้องอย่าง อ่ะร้องร้องร้อง
แจ๋วมาก อ่า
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 หนูชื่อ น้องเฟิร์สเพชรนาที
โอเค ฝาก
หนูชื่อ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง หนูเนี่ยไม่ไหวแล้วหนูเนี่ยเกือบตายแล้วหนูเนี่ย โชคดียังกลับมาได้เขาเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้
อะไร
ฝากร้าน
ยมบาลยังไม่ต้องการชีวิต
ฝากร้านชายไว้ด้วยนะครับพระเอกหน้าเชิดน้องเฟิร์สเพชรนาทีนะครับใช่ไหมถูกไหมลูก
ไอ้หนูเองเป็นเป็นลูกใครหลายเต้าเหรอลูก
ครับ ลูกพ่อตรงครับ
เออ
อ๋อลูกตาคนภาคนี่ไง
อ๋อเราต้อง
นะครับก่อนอื่นก็ผมรุ่งฟ้าขอกราบสวัสดีนะครับตัวเล็กตัวเล็กรับรางวัลนะลูกรับรางวัลนะลูก ขอบคุณครับ
แหมกูอยากกลับชาติไปเกิดเป็นเด็กแล้วเกิดเลย ได้ตังค์ง่ายง่าย
สวัสดีท่านผู้ชมเชิญครับเชิญครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชาว วัดสตือทุกท่านนะครับชาวท่าเรือนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ผู้ชมเขตใกล้เคียงชาวจังหวัดอยุธยานะครับขอบคุณถึงทางคณะเจ้าภาพนะครับที่ติดต่อทีมงานของรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีและ นางเอกขวัญใจมหาชนน้องนุ่นเนตรชนกมาทำการแสดงในวันนี้นะครับวันนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะขอนะครับขอให้ท่านนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทางคณะเจ้าภาพครับ และ และขอเสียงปรบมือและร่วมอนุโมทนาสาธุให้กับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสด้วยครับ นะครับ ไม่มีท่านเรามาทำการแสดงไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่ผมถามสักอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ถามว่าไงครับ
ท่านมากันเป็นพันคนรางวัลไม่มีเลยนะครับ ไม่ลุกเลยนะครับ <laughs> คิดว่าไงคิดว่าไง
ไม่ได้ไม่ได้ยินแล้วกันไม่ได้ว่าไง
น้องแนทรับรางวัลข้างช่างฉากฝั่งซ้ายครับ
อ๋อ
ครับเติมน้ำมันหมดแล้วอ๋อ
ครับทีหลังไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับใช้แก๊สเอา นะเดี๋ยวได้ถูกหน่อย
คุณคุณแม่มากครับ
แต่ขอบคุณเจ้าของน้องน้ำใจที่มาให้กับพระเอกผู้นำทีมงานครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหไอ้ห่าเฮ้ย
สวัสดีฝั่งนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับสบายดีกันไหมครับสบายดีส่งเสียงกรี๊ดหน่อยฝั่งเนี้ย
ขอได้
โอเคขอบคุณครับ คุณแม่นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณแม่จากสุพรรณบุรีด้วยนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวชมการแสดงไปเรื่อยๆนะครับมีงานครั้งหนึ่งครั้งใดก็อย่าลืมติดต่อหาทีมงานรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีนะครับปีนี้หรือครับ ยังไม่ได้เลยครับเดี๋ยวเอาไปให้นะเอา ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ ลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีได้มารับใช้สายตาของพี่น้องทุกท่านทุกจังหวัดนะครับเราเป็นลิเกหน้าใหม่ยังไงฝากช่วยเชียร์และช่วยดันพวกเรา ครับ
ปีนี้ท่านแสดงดีเป็นที่ถูกใจปีหน้าต่อไปอย่าลืมหานะครับพรเทพพรทวีนะฮะ
ครับ ครับ เอาเอาถุงออกกันใช่ไหมโอเคครับแป๊บนึงนะครับขอถ่ายรูปแป๊บนึง
หวานถู
ขอบคุณนะครับเราก็เพิ่งได้มาอยู่ในสายตาของพี่ที่รักแฟนลิเกนะครับฝากลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีไว้ด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่พี่ๆทุกท่านนะครับมีงานครั้งหนึ่งครั้งใดก็ลิเกดังๆติดงานแล้วก็อย่าลืมหาลิเกที่ยังไม่ดังคณะนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ที คู่กัน อ้อนซะขนาดนี้ไม่ต้องฝากเขาก็เอาไว้อยู่แล้วแหละ
ชะตาชีวิตของข้าราชบุตรภานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะ
องค์สมเด็จบิดาอินทราชาพระมารดาอินทรานาถบิดาให้ข้ามาตั้งทัพรอท่านเพื่อเป็นทัพ
เป็นเวลาเดียวกันที่
ไม่รู้ป่าที่ท่านเป็นเช่นไรบ้าง
อินทราชาผู้เป็นพ่อ นำข่าวร้ายมาสู่ภานุวัฒน์
ฮัลโหลพ่อ บัดนี้กษัตริย์บุเรนทะ เข้ามาเยือนการแผ่นดินใด เขากับฉุกชากลากตัวมารดาของเจ้า กลับสู่พานเวทแล้วลูก
เป็นความจริงหรือพระเจ้าค่ะขอดูชื่อพระมารดาพระเจ้าค่ะ
ไปแล้วไอ้หนู
พระมารดา
เมื่อองค์ภานุวัฒน์ได้ทราบข่าวร้ายว่าพระมาร